อ่ะวันนี้นะคะ เจอกันที่ลานวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มนะคะ มีโอกาสได้มารับสับปะรดแจกนะคะ ของท่านดรชยานันท์นะคะ แม่พระของชาวช้างนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะอ่าของแม่จิ๋มนะคะ มีรายชื่อมาหนึ่งเชือกนะคะ คือคุณยายวรรณานะคะ อันนี้คือกองคุณยายวรรณานะคะ ตอนนี้รอพ่อควานยังไปตัดหญ้านะคะ คุณแม่จิ๋มก็มาเอาสับปะรดอยู่ฝั่งนี้นะคะ มาจับจองไว้นะคะ อ่าได้แล้วนะคะดอกไม้สวยๆปักไว้เลยนะคะ อ่า คนลงก็ลงนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณด็อกเตอร์นะคะ อันนี้คือรถนะคะ เป็นรถของอ่าพี่น้องชาวช้างเรานะคะ มาขนสับปะรดไปนะคะ มาขนสับปะรดที่ได้รับแจกนะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บางเชือกก็เอาไปแล้วนะคะ บางเชือกก็อ่ารับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ของแม่จิมตอนนี้รอพ่อควานมานะคะ อ่า รอพ่อควานมารับสับปะรดนะคะ จะเอาไปป้อนเด็กๆนะคะ แบ่งกันกินนะคะ อ่าชื่อของคุณยายเชือกเดียวก็จริงนะคะ แต่แม่จิมก็จะให้ทุกเชือกได้ทานได้กินกันนะคะ ขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์มากๆนะคะ ที่อ่ายังนึกถึงนะคะ คุณยายวรรณาของเรานะคะ มีชื่อมาเอาสับปะรดในวันนี้ด้วยกราบขอบคุณท่านมากๆนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะ ดรค่ะ ขอบพระคุณดรมากๆนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ เราจะมาป้อนนะคะ กล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ อ่า จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากพี่ชนทิชานะคะ ชนพี่ชนสิชานะคะ ที่ฝากนะคะ อ่า เป็นกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ มาให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ เยอะมากนะคะ เป็นกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะมาป้อนเด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขกันนะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆนะคะ พี่สนอ่าพี่มนมนสิชานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากมากับควานจอยนะคะ ควานจอย อ่า ได้นำส่งคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่จิ๋มได้รับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะทำการป้อนให้กับลูกๆของเรานะคะอ่า
คาเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำให้นะคะ ก็จะมอมแมมหน่อยนะคะ แต่ละเชือก เพราะว่าพ่อความเนี่ยความเพิ่งกลับมาจากตัดหญ้านะคะอาจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าโอ้เสียงมอมแมมมากอ้ำอ้ำอ้ำโอ้โหติดใจเลยนะคะ เดี๋ยวกอดคุณพ่อแล้วกอดแล้วกอดแล้วโอ้ยดู อร่อยมาก อร่อยมาก เออเฮออร่อยไม่รู้กล้วยอบน้ำผึ้งนะคะกล้วยตากอบน้ำผึ้งอร่อยมากนะคะ คุณแม่ชิมแล้วหนึ่งกล่องนะคะ ชิมไปแล้วโอ้โห ฟินฟินเลยค่ะฟินฟินเลยค่ะเฮ้ยถูกใจกินแล้วโยกไปด้วยนะคะอ่าต่อไปพี่บัวโอ้ยพอพอเอาหนูอีกพอให้หนูอีกพอยัง ยังไม่ถึงกระเพาะเลยพ่อโอ้ยนิดเดียวเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแบ่งพี่บัวบ้างลูกแบ่งพี่บัวบ้างค่ะเออพี่บัวอาปากรอเลยนะคะโอ้ถูกใจพี่บัวถูกใจพี่บัว อร่อยไหมครับโอ้โหอ้ำอู้ อ้ำนี่โอ้โห อ่า โอ้โหน้องพลอยติดใจเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่มนต์ศรีชามากๆเลยโอ้โหเด็กๆของเราติดใจเลยนะคะกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ อ่าเป็นวัตถุดิบนะคะจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะกล้วยก็เป็นอ่า ผลไม้ที่น้องช้างเขาชื่นชอบอยู่แล้วนะคะตอนนี้กอดคุณพ่อไว้แน่นๆเลยจ้า โอ้ย เอ้ย อร่อยจังเลยพ่ออร่อยจังเลยคุณแม่ขอกินด้วยนะคะดูมือคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะป้อนให้ทุกเชือกนะคะเดี๋ยวจะป้อนให้เด็กๆของเราทุกเชือกเลยนะคะ อ่าคุณแม่อร่อยนะคะ อ่ะคุณแม่กินเองเลยนะคะคุณแม่กินเองใส่มือใส่งวงนะคะ นี่เออโห เออโห อ่ะเอาย่าลงก่อนจะกินกล้วยก่อนนะคะตอนนี้กินกล้วยก่อนอ้ำโอ้โห ฟินฟินเลยนะคะฟินฟินเลยขอบพระคุณนะคะพี่มนต์สิชามากๆนะคะ ที่คิดถึงเด็กๆที่บ้านเปียมสุขนะคะฝากมากับควานจอยนะคะ อ่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็กำลังนะคะป้อนให้กับเด็กๆของเราทุกเชือกนะคะอ่าต่อไปเป็นคุณยายนะคะ คิวคุณยายวรรณาจ้า ฟินไหมยายฟินไหมยาย โอ้โห ยายบอกอร่อยจังเลยอร่อยจังเลย <laughs> อืม แซ่บๆนะคะหวานๆนะคะอร่อยมากเลยนะคะเพราะว่า อ่าเป็นกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ อ่าน้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ อ่ะพี่บัวทอง อ่ะคนสวยคนสวยคนสวยกินเองนะคะคนสวยกินเอง อ่ะคายหญ้าออกก่อน ตอนนี้จะขอคายหญ้าออกก่อนแล้วกันอ้ำโอ้โห อร่อยเลยนี่ เออโห หวานถูกใจเลยนะคะหวานถูกใจเลยหวานถูกใจเลย อ้ำ อืม ถูกใจพี่บัวทองเลยนะคะถูกใจพี่บัวทองเลย อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นคิวของพี่ออมทองนะคะพี่ออมทอง โอ้โห รอเลยนะคะพี่ออมทองเฮ้ย แซ่บหลายแซ่บหลายนี่ป้อนทันไหมพ่อป้อนทันไหมคะโอ้โหเพราะว่าพี่ออมทองเป็นช้างที่กินเร็วมากนะคะน่าจะไปแข่งกิน อ่า แข่งกินนะคะ รับรองนะคะ เหรียญทองอยู่แค่เอื้อมนะคะเหรียญทองอยู่แค่เอื้อม อ่ะน้องเล็กบอกว่ายังไม่อิ่มพ่อให้หนูอีกพ่อโอ้โหดูนะคะอ้ำโอ้โหตอนนี้กอดคุณพ่อไว้เลยนะคะ ดูนะคะฟินฟินเลยโอ้โหมีหลับตาด้วยนะคะหลับตากินด้วยนี่อ่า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 หลับตาด้วยอ่าฟินฟิน ไอ้ เฮ้ แซ่บมากน้องพลอยบอกแซ่บมากขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ดูนะคะ อ้ำโอ้โหดูนะคะ นางฟินมากๆเลยนะคะโอ้ยอร่อยใหญ่เลยนะคะกล้วยอบน้ำผึ้ง เออโหอร่อยไหมลูกโอ้ยถูกใจกินแล้วโยกไปด้วยนะคะ พ่อยังไม่อิ่มเลยขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อยังแกะ อ่ะต่อไปพี่บัวลูกอ่ะแบ่งพี่บัวมั่งโอ้โหแบ่งพี่บัวเฮ้ยพ่อยังไม่อิ่มเลยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งพี่บัวอีก อ่ะพี่บัวติดใจเลยนะคะโอ้โหอ้าปากรอเลยอ้าปากรออ้ำอืม อร่อยอร่อยโอ้โหถูกใจถูกใจพี่บัวอ่าฮะอ่าฮะ อ้ำโอ้ถูกใจพี่บัว อืม ถูกใจพี่บัวเลยนะคะโอ้โหติดใจแล้วเด็กๆบ้านเปี่ยมสุขติดใจนะคะกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะกล้วยอบน้ำผึ้ง เออ ดูน้องเล็กนะคะ นางฟินฟินเลยนะคะนางฟินฟินเลย นี่กอดคุณพ่อไว้แน่นเลยนะคะตอนนี้กอดคุณพ่อโอ้โหพี่บัวมีการขออีกนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก่อนให้น้องก่อน นี่ติดใจเลยนะคะ <laughs> ดูแววตานะคะดูแววตา อ้ำอ้ำโอ้โหฟินเลย ฟินฟินเลยนะคะอ้ำเอ้ยถูกใจมากพ่อ อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย เออหือ คอหรือเปล่าเอาน้ำไหม อ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำเข้าปากอ้ำเออโห เออโหฟินฟินเลยนะคะฟินฟินเลย อืมอ้ำ ต่อไปไปป้อนคุณแม่อีกนะคะ อ่ะต่อไปคุณยายโอ้ กล้วยอ่ะ เกือบเกือบเต็มลังนะคะ เกินครึ่งนะคะเกินครึ่งลังเลยนะคะ นี่นะคะ ยังเหลืออีกนะคะยังเหลืออีกข้างล่างนะคะ เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ โอ้โหคุณยายคุณยายก็ติดใจนะคะตอนนี้คุณยายติดใจโอ้โหพี่บัวขอในขอยังไงพี่บัวขอยังไงครับขอยังไงขอยังไง ขอก่อนขอยังไงขอก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้ยพี่บัวบอกเร็วๆหน่อยพ่อเร็วๆหน่อย ทางนี้ก็หิวเหมือนกันโอ้ยดูคุณยายโอ้โห อ่ะขอขอขอยังไงขอยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหขอน่ารักจริงๆเลยนะคะพี่บัว อ่ะเร็วๆหน่อยพ่อมาป้อนทางนี้หน่อย ดูนะคะโอ้โหท่าขอน่ารักจริงๆเออโหเดี๋ยวก่อนให้คุณยายก่อนลูก อ่ะ อ่ะต่อไปกิเอ้า คุณยายโอ้
กลัวกลัวกลัวเขาแย่ง
โอ้คุณยายวรรณานะคะโอ้โห ฟินฟินเลยพี่บัวฟินฟินเลย อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำโอ้โหถูกใจถูกใจ แซ่บหลายแซ่บหลาย โอเคนะคะเป็นอันว่านะคะเด็กๆของเราก็ได้ทานทุกเชือกนะคะพี่มนต์สิชาค่ะ เด็กๆของเราได้ทานครบทุกเชือกเลยนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นนะคะสับปะรดนะคะที่ท่านด็อกเตอร์นะคะ เอามาให้ กับครอบครัวของเรานะคะ ไปรับกลับมานะคะต่อไปก็จะป้อนสับปะรดให้กับเด็กๆต่อนะคะ อ่า ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์แล้วก็ขอบพระคุณพี่มนต์สิชานะคะอ่า ของท่านด็อกเตอร์ก็จะเป็นสับปะรดนะคะสับปะรดมาให้เด็กๆนะคะของพี่มนต์สิชาก็จะเป็นอ่ากล้วยอบน้ำผึ้งนะคะกล้วยอบน้ำผึ้งนี่นะคะ เด็กของเราได้ทานสับปะรดนะคะ นู่นคุณยายวรรณานะคะคุณยายวรรณาโอ้โห โอ้โห อ่าวันนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้โหท่ายืนกินของพี่บ่อทองนะคะกินขาดเลยนะคะกินขาดเลย สำหรับวันนี้ต้องลากันไปเลยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ไปอาบน้ำกลับมา ออกไปกินข้าวนะคะไปกินข้าวเสร็จนะคะแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าก็จะมาดูแลเด็กๆอีกครั้งนะคะมาอาบน้ำอาบท่าให้กับเด็กๆของเรานะคะ อ่าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะขอบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ